ปาดดอกท่านตะวันมือวันมือก่อนคือบานเต็มกำลังสวยงามเดี๋ยวนี้มา ห่วย มาเถ่ามาเหี่ยวคือผู้ลังคนเถอะเนาะเนาะ
แม่นอยู่
ครับ ใส่เชือกฟาง นะครับ ผมงงเบิ่งจังได้ก็งง เบิ่งจังได้ก็งงพอเวลาไปเปรียบเทียบใส่ผ้า ป้า เอาผ้ามาเปรียบเทียบเบิ่ง ครับเอาผ้ามาเปรียบเทียบเบิ่งว่านี่แหละการมัดแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของลายดอกผักติ๋ว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมบอยศิริชัยครับ
หนูเบิ่งจ้า
สวัสดีแฟนคลับ FC ของช่อง YouTube หมอลั่าใจเกินร้อย111 คลับนะครับมื้อนี้ บรรยากาศดีๆแดดออกมื้อวานมื้อก่อนนี่ฝนตก มีสาระดีๆมานำเสนอให้พี่น้องแฟนคลับ มื้อนี้มีสาระเด้ มื้อนี้มีตลกบ่
บ่ตลกบ่เป็น
<laughs> ตลก มื้อนี้สิฟ้าแฟนคลับ FC ของหมอลั่าใจเกินร้อยนะครับมาเบิ่งกลุ่มหัตถกรรมพื้นบ้านของบ้านโนนสแบงพี่น้องสังเกตเห็นผ้าพันข้อสวยบ่
สวย
ผ้าพันข้อผืนนี้นะครับใส่มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับน่าสิเป็นช่วงของการเริ่มต้นของการ เฮ็ดกลุ่มทอผ้าของบ้านโนนสแบงนะครับ
บายได้บ่
ทนทาน เอาลองเบิ่ง
อู้นุ่ม
นุ่ม
นุ่มอุ้ยเพิ่นเป็นตาอยากได้แท้
<laughs> อยากได้มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง
เบิ่งล่ะค่ะซื้อเอาตัวจั่งสิได้คันเพิ่นบ่เอาให้ซื่อๆเด้
เอาจากแล้วมื้อนี้ห้าไปเบิ่งห้าเพิ่นให้ฟรี พาแฟนคลับเฮาไปเบิ่งพร้อมนะครับกลุ่มทอผ้าบ้านโนนสแบงครับไปเบิ่งว่าสิมีผลิตภัณฑ์หยังแน่นะครับแล้ว สมาชิกเพิ่น
มีจักคนมาหลายบ่
มาจากไสมา แมนครับมาจากไสมาจากบ้านโนนสแบงหรือมาจากทางอื่นนํนะครับแล้วก็มีอันใดแน่ให้พี่น้องเลือกซื้อเลือกอุดหนุนนะครับแต่ว่าบอยศิริชัยบ่ได้ขายเด้พี่น้องสนใจต้องเบิ่งคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับมีช่องทางการติดต่อ
อุ๊ยคันมันงามเบิ่งก็สิซื้อไปฝากพี่น้อง
ไปฝากเมียติ
บ่ไปฝากแฟนเพลง
โอ้ฝากแฟนคลับ
แม่น
ปาด
ลูกเมียอยู่บ้านมีพอได้ใช้อยู่
เนอ
<laughs> เพิ่นว่าอั่นเพิ่นก็แต่กี้ก็ต่ำหูกคือกัน
ครับ กลุ่มนี้ครับอยู่ในวัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงนะครับเพิ่นจัดการอยู่ในวัดเลยมื้อนี้พายายวึงเข้าวัด
เข้าวัดฟังธรรม
เอาเข้าวัดไปเบิ่งนี่แม่ไปเบิ่งกลุ่มวิสาหกิจ หายายวึงได้
อ๋อกลุ่มเพิ่นต่ำหูก
เพิ่นตำหูกอีหยังก่อกลุ่มอีหยังก่อ
กลุ่มต่ำหูก
กลุ่มตำหูก
<laughs>
กระท่อมสำนักเจ้าแม่วึงตัวนี้
เออสำนักเฮ็ดให้คนได้มาพักผ่อนมาคลายเครียดยามพี่น้องเพิ่นมาเที่ยววัดมาชม
มากินกาแฟ
มากินกาแฟเพิ่นก็สิไปนั่งกินอยู่หั้นก็ได้
มานั่งเศร้ามีแห้ง
นั่งเซามีแรงมีหยังก็ทักทายปราศรัยกัน
ปาดดอกท่านตะวันมือวันมือก่อนคือบานเต็มกำลังสวยงามเดี๋ยวนี้มา ห่วย มาเถ่ามาเหี่ยวคือผู้ลังคนเถอะเนาะเนาะ
แม่นอยู่ บู๊จั่งใดจั่งกล้าเฒ่าเกิดมาเป็นดอกไม้แหม
เอาตั้งแต่คนก็ยังเฒ่าเด้เนาะ
เออของธรรมดาเนาะวัฏวนเนาะเกิดแก่เจ็บตาย เป็นของธรรมดาอันนี้ก็เกิดแก่เจ็บเดี๋ยวนี้กำลังเจ็บเดี๋ยวนี้บ่ทันตาย แต่เพิ่นเฒ่าแก่โดนไปมันก็ร่วงโรยลงไปนำ
อันนี้เด้เขาเอิ้นเฒ่าบ่นี่
เฒ่า หลายขั้นตอนแล้วเด้นี่
<laughs>
เกิดแก่เจ็บตาย สูงต่ำดำขาว
เอาพอ
ฮะ
มันคือแหลวแท้
หนังย่าน หนังมันย่านแล้วหูตาเสียก็บ่คือยังน้อยมันคือนี่ล่ะเด็กน้อยเพิ่นว่าห้างเผิงห้างเผิง
หั่งเพิงหั่งเพิงบ่แม่นอยู่นี่ติ
ห้างเผิง ห้างเผิงก็นี่ห้างเผิงคือกันหม้องนี้ก็ห้างเผิงคือกัน โอ้คันได้จับได้บายเฮาคือสิดีใจหลายเนาะ
ขั้นแขวนี่แล้ว สั่งแหม นะครับกลุ่มทอผ้านะครับของบ้านโนนสแบงเพิ่นมาจัดในวัดเพราะว่าสิได้ เวลามีงานวัดก็สิได้ ซอยกิจการงานของวัดพร้อมแล้วก็ เวลาคนที่มาเที่ยวมาทำบุญมากินกาแฟในวัดนะครับสิได้มาเห็นสินค้าของหมู่บ้านเฮานำ
แล้วก็ดึงดูดจิตใจให้พี่น้องเพิ่นได้มาเบิ่งมาชมเพิ่นอยากได้เพิ่นซื้อไปเพิ่นก็ กำไรเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็เอาเงินเข้าวัด
ยายวึงเคยทอผ้าบ่
เคย มีแต่ตำแต่ตำหูกบ่เคยทอแต่มีแต่ตำเอา
ทอ อันเดียวกัน ทอผ้าก็ตำหูกันเดียวกันตัวเนาะ
โอ้ยบ่คือเด้ออย่าสว่า
ฮะ
ตะกี้ไปกรุงเทพไปโรงงานทอผ้าเขาเจ้าสิมีเครื่องนั่น ลึกๆๆๆข้าวเดียวอะไรลึกๆๆออกมาเป็น
โอ้อันนั้นจะเงินทอผ้า
ผืน ทอผ้าอันนี้ตำหูก
อันนี้ตำหูก ไปเบิ่งครับ
อันนี้เฮ็ดผู้ตำหูกนี่เฮ็ดผู้เดียวก็ได้แต่ว่าทอผ้ามันต้องใช้หลายคน
สวัสดีครับฮอดแล้วฮอดแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ ประจำ อันนี้เอิ้นว่ามีหยังก่อมีประจำตำแหน่งคันแม่นอยู่ในบริษัทก็ต้องมีโต๊ะเฮ็ดงานออฟฟิศแม่นบ่
แม่น
อันนี้ออฟฟิศกลุ่มทอผ้าบ้านโนนสแบงมีโต๊ะไผโต๊ะมัน
โอ้เพิ่นอยู่กี่ไผกี่มันตัวนี้เนาะ
แม่น อันนี้เอิ้นกี้บ่
กี่หรือหูกอันเดียวกันหูกก็เอิ้นกี่ก็เอิ้น แต่ก็ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิเอิ้นกี่
เดี๋ยวเราต้องเข้ามาพี่นะครับ แล้วก็ เขาเอิ้นพนักงานบ่ สมาชิกกลุ่มทอผ้าสมาชิกกลุ่มทอผ้านะครับของบ้านโนนสแบงส่วนมากก็สิเป็นเครือญาติกันเพราะว่าบ้านเฮาเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ครับเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่แล้วก็ คนในชุมชน ที่เป็นคน พื้นบ้านอีหลีนี่ก็สิเป็นเครือญาติเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ ทางซ้ายมืออันนี้เป็นน้องสาวแม่ผมนะครับน้องสาวยายแตนนะครับลูกพี่ลูกน้องกับแม่นะครับแม่เมฆสวัสดีครับเดี๋ยวขั้นตอนต่างๆเอาจังซี่ต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุด หัวหน้ากลุ่มผู้ใดเป็นหัวหน้ากลุ่มผู้ใดเป็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ย
แม่ไพ่ป่องคำแสน
ป้าไพ่ป้าไพ่เฮานี่บ่
แม่น
ใส่ล่ะป้าไพ่เอ้านั่งหันหลังอยู่นี่เด้ <laughs> เห็นแล้ว สวัสดีท่านประธานครับ
สวัสดีครับโอ้ย
คือหวัดดีปันคนบ่เคยมาหากันแท้คือว่ามาอยู่ลึงแต่อยู่แถววัดตัวเจ้าอ่ะ
เอา เรื่องบ่ได้ค่ะมาเห็นกันก็สิให้ใส่กันทันบ่ มันบ่แม่นเรื่องโศกเรื่องเศร้าเพราะสิมาฮ้องมาให้ใส่กันเด้นี่
จักแล้วมาฮอดสวัสดีปานคนบ่ลึงกันแต่สุดซุมื้อคือว่ามากินข้าวแต่อยู่นำวัดนี่
ก็กินแล้วแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันเอิ้นกินข้าว
โอ้ก็เลยสวัสดี
หวัดดีจักหน่อยหาเที่ยพระฉันข้าวแล้วเฮาก็สิได้กินนำเพิ่นต่อ
โอ้
มาวัดบ่อึดได้อยู่ในกินดอก
ยายบึงนี่หากินเป็น
อ่อนน้อมถ่อมตนตัวสิมาแข็งกระด้างมันสิได้กินหยังเด้อ
ไปยายบึงไปนั่งทางพุ่น ป้าหันหน้ามาจักหน่อย ขออนุญาตป้านะครับ ป้าไพ่ปองคำแสนนะครับเป็น ญาติพี่น้องผมก็ได้เอิ้นกันป้ามาตั้งแต่น้อยนะครับ พี่น้องหลายขั้นตอนนี้ครับ
ทั้งแม่ทั้งพ่อเลยติ
เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อครับเป็นพี่น้องหลายขั้นตอนนะครับป้าไพ่นะครับเป็นประธานกลุ่มซื้อกลุ่มหยังครับ
กลุ่มทอผ้า
ซื้อกลุ่มอีหลีเนี่ยซื้อกลุ่มหยังครับ
จ้ะกลุ่มทอผ้า
กลุ่มทอผ้าบ้าน
กลุ่มทอผ้า
โนนสะแบง
บ้านโนนสะแบง
อ๋อครับเริ่มต้นตั้งแต่ปีใดครับป้า
ตั้งแต่ปี60
2560จักปีแล้วยายวึง
จาก60มาฮอด64มันก็สิบ่7-8ปีอยู่บ่
60ปีนี้64ก็ต้อง4ปีแม่นบ่ครับตั้งมา4ปีแล้ว
นับล่วงหน้าไปนำซั่นล่ะ
ที่จริงก็ตั้งมาแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่าที่เป็นจดทะเบียนจะเป็นจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนี่ปี60
มาเป็นทางการ จริงๆแล้วนะครับ การทอผ้านี่มันอยู่คู่กับคนบ้านเฮามาตั้งแต่ บรรพบุรุษผมเกิดมาผมก็เห็นพี่น้องผมตำผ้าห่มตำผ้าถุงเฮ็ดงานทอผ้าตำหูกนี่มาตั้งแต่น้อยเลยนะครับแต่ว่ากลุ่มทอผ้าบ้านโนนสะแบงนะครับได้มาเริ่มต้นอย่างเป็นทางการปี 2560 มาฮอดปีนี้ก็4ปีแล้ว
จ้ะ
โอ้เพิ่นได้จดทะเบียนพร้อมตัวนี้เนาะบ่แม่นว่าสิผู้รู้ผู้รีดมาเฮ็ดตัวนี้
นะครับ
จ้ะจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
จดทะเบียนรัฐบาลเพิ่นก็ช่วยเหลือเพิ่นบ่เนี่ย
ซอยอยู่
อ๋ออาจสิมีทุนมาช่วยเนาะ
จ้ะก็บ่ทันได้หลายคือเป็น ส่วนน้อยนั่นล่ะบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
ครับก็ยังเป็นกลุ่มน้อยๆอยู่
จ้ะ
คนส่วนมากสมาชิกเฮานี่ก็เป็น มาแต่ทางอื่นบ่ครับ
สมาชิกมาจากอยู่บ้านเฮาหมดบ่ได้มีทางอื่น
แต่ว่าหน้าตาคล้ายๆกันหมดเด้ล่ะพากันตำหูกตำกีอยู่นี่
มีแต่พี่น้องกันเลย
มันแม่นเพิ่นเป็นพี่น้องกันหมดติ
ก็สิพี่น้องกันแน่อยู่
โอ้แต่พอหน้าตาคล้ายๆกันแล้วเนาะ
พี่น้องหลายขั้นตอนก็ยัง
พี่น้องหลายขั้นตอน
พี่น้องหลายขั้นตอน
คือหมอลำวานล่ะ
อ๋อคือกันกับเฮ็ดกี่เฮ็ดหูกนี่เนาะสิตำได้ก็หลายขั้นตอนบ่แม่นสิหาตำเอาโลดเดะ
จ้ะ
ต้องมีการไปอิหยังเพิ่นเอิ้นค้นหูกติ
จ้ะ
ครับ
มีการค้นหูก
มีการค้นมีการ
ป้าครับตอนนี้สมาชิกเขามีจักคนครับ
สมาชิกที่ทออยู่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ8คนที่จริงในกลุ่มนี่ก็ เป็น17คน เดี๋ยวนี้มี 17 คน
17 คนเราก็เป็นคนในชุมชนบ้านโนนสะแบงของเฮาเลย
เป็นในชุมชนบ้านโนนสะแบงหมด
ที่ไปที่มาอันดับแรกจังได๋มาปกติเฮาก็เฮ็ดเฮือนไผเฮือนมันแม่นบ่ครับป้า
จ้า
ที่ไปที่มาการที่จะมาร่วมกลุ่มกันแล้ว จดทะเบียนเป็นกลุ่มทอผ้าชุมชนโนนสะแบงเนี่ยเป็นไปจังไดมาจังไดครับ
ที่จริงก็ตะกี้ก็เป็นของมหาลัยเนาะมหาลัยเพิ่นเป็นอาจารย์นิ่ม
ครับ
อาจารย์นิ่มนวลเพิ่นอยู่ศูนย์ วิจัยวัฒนธรรม
ครับ
อยู่นั่นเพิ่นเลยว่าอยากให้มาเฮ็ดผ้าแกมไหม
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดตำตะฝ้ายตำตะฝ้ายนี่คือมันบ่ได้ราคา
ครับ
คันตำตะไหมก็ราคาสูงเกินไป
ครับ
มันก็ซื้อยากเพิ่นก็เลยเฮ็ดงานวิจัยเฮ็ดไหมแกมฝ้าย
ครับ
เพิ่นบ่มีผู้เฮ็ดบ่มีผู้ทอให้เพิ่นเลยก็มาขอร้องกลุ่มเฮานี่ มาขอร้องไทบ้านโนนสะแบงนี่
ครับ
เฮ็ดงานวิจัยให้
ครับ
เป็นไหมแกมฝ้าย ตอนนั้นเพิ่นมาเฮ็ดนี่คือเพิ่น ให้กี่เฮามา แล้วก็ให้ด้ายเฮามา
ให้วัสดุอุปกรณ์มา
เฮ็ดเฮ็ดเราก็แบ่งกันกับเพิ่น
ครับ ครับ
แบ่งกันพอเพิ่นให้ได้ให้เพิ่นได้ไปประกวด เพิ่นไปประกวดขึ้นเป็นงานวิจัย งานไหมแกมฝ้ายเพิ่นเอาไปประกวดแล้วบัดนี้
ครับ
พอเพิ่นประกวดประสบบัดนี้เอาประกวดนี่เพิ่นประสบความสำเร็จ คือไหมแกมฝ้ายนี่มันดีมันบ่ยับ มันแล้วก็มันก็ขายง่าย
มีความเงาพร้อม
มีความเงาพร้อม
แล้วก็บ่เงาโพดรักษาก็ง่าย
ง่าย เทิงกับราคาก็ บ่หลายบ่แพงส่ำไหม
บ่แพงส่ำไหม
จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยให้พวกป้านี่มาเฮ็ด พวกป้าก็เลยว่าเอ้า มันก็คือจั่งเพิ่นแบ่งมานี่เนาะก็เลยให้เพิ่นไปขายเพิ่นก็พาไปขายเนาะ
คือได้ขายอยู่ว่าติ
ขาย ก็คือจั่งได้ขายหมดที่ช่วงนั้นเพิ่นเอาแบ่งมาให้ได้ขายหมดบัดนี้ก็เลยว่าเฮ้ยมันได้ขายอยู่ตั่วก็เลยไปพากันเฮามาไปซื้อด้ายมาเฮ็ดต่อ
ครับ
<laughs> ก็เลยไปซื้อด้ายมาเฮ็ดต่อ
ก็เลยมาเฮ็ดกันเอง
จ้ะมาเฮ็ดกันเอง
ครับหลังจากซอยงานวิจัยเพิ่นจบแล้วก็เลยมาร่วมกลุ่มเฮ็ดกันเอง
เฮ็ดกลุ่มเฮ็ดกันเอง
ครับ
บัดนี้ก็ เพิ่นก็บ่ทันได้ถิ้มดอกเพิ่นก็ซอยอยู่พอมาเฮ็ดนี่เพิ่นก็นำมาเบิ่งว่างานเฮาได้จั่งใดจั่งใดเพิ่นก็มาบอกมานั่นอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยพอเฮาตำได้เพิ่นก็เลยหาบูธให้
ครับ ครับ
คือมีงานทางใดเพิ่นก็ซอยหา
งานแสดงสินค้างาน
บูธ
สินค้าโอท็อปอิหยังประมาณนี้แม่นบ่ครับ
จ้า จ้า เพิ่นก็ให้ไป เพิ่นก็ให้ไปขายบัดนี้ก็ขายดีมาเรื่อยๆล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ลงทุนนำแม่นบ่นี่
บ่เพิ่นบ่ได้ลงทุนนำ
งานวิจัยจบแล้วก็คือ
งานวิจัยเพิ่นจบแล้ว
หลังจากที่เฮามาเฮ็ดกันเองแล้วก็เลยมาลงทุนกันเองแม่นบ่ครับ
จ้ามาลงทุนกันเอง เพิ่นก็เลยให้ไปขายนำตามบูธตามอันนั้น บัดนี้เพิ่นเลยว่าให้เป็นจดวิสาหกิจชุมชนซะว่าซั่น
ครับอ๋อเป็นวิสาหกิจชุมชน
ป้าก็เลยไป จ้าก็เลยไปจดวิสาหกิจชุมชน พอจดวิสาหกิจชุมชนแล้วบัดนี้ หน่วยงานเพิ่นก็เลยมาซอยให้ป้าไปขายออกบูธ ไปป้าเคยไปบูธไปขายอยู่เมืองทองธานีเทื่อหนึ่ง้
อืม โอ บ่ธรรมดา
ค่ะ ไปขายอยู่ไอคอนสยามเทื่อหนึ่ง
ปาด ไปฮอดไอคอนสยามไปกินจังไดอยู่จั่งใดเพิ่นมีห้องพักห้องนอนเพิ่นจัดการให้หมดเป็นบ่ครับ
ไปไอคอน จ้า ห้องพักเพิ่นก็จัดการให้คือเป็นหม้องขายเพิ่นก็จัดให้
อืม อันนี้ของผู้ใดเป็นผู้ดูแลครับ
ของ วิสาหกิจชุมชนเป็นของอะไร
สหกรณ์
เป็นของพัฒนาชุมชน
เป็นของพัฒนาชุมชนอ๋อแสดงว่าพัฒนาชุมชนเพิ่นก็เข้า มามีบทบาทมาส่งเสริมอยู่
จ้า
ครับ
เป็นของพัฒนาชุมชนจัดให้
ครับก็เริ่มมีเก็บชื่อเสียงเก็บ ประสบการณ์ไปเรื่อยๆได้ไปขายฮอดโอ้พี่น้องครับบ่ได้ธรรมดาไปขายเมืองทองธานีไปขายไอคอนสยามนี่คือเป็นศูนย์กลางของ
จ้า
กรุงเทพศูนย์กลางของประเทศจากผ้าที่มีต้นกำเนิดอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาได้เข้าไปสู่เมืองหลวงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่บ่ธรรมดา นะครับแล้วก็ เริ่มต้นเนี่ย ลวดลายที่ป้าทอเนี่ยครับที่กลุ่มของเฮาทอนี่ มีแบบใดหรือว่า ทอไปเรื่อยๆอยากเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดไปเรื่อยจังซี่บ่ครับ
อันกลุ่มทอผ้าบ้านโนนสะแบงนี่มันก็เกิดขึ้นจากงานวิจัยเนาะของงานวิจัยเพิ่นนี่เพิ่นอยากให้เป็นลายดอกผักติ้ว
ครับ
ลายดอกผักติ้วนี่มันเป็นงานเป็นลายประจำอำเภอกันทรวิชัย
อืม เป็นลายอำเภอแสดงว่าเฮาเริ่มต้นกับลายดอกผักติ้วเลย
เริ่มต้นกับลายดอกผักติ้วเลย
ครับ
ก็อยู่กับลายดอกผักติ้ว มาตลอด
ครับ
ช่วงนี้ก็คือ กับอันคือตำตะลายดอกผักติ้วส่วนหลายนอกจากสิ
กลายเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มทอผ้าบ้านโนนสะแบงซึ่งพื้นที่ของเฮานี่อยู่ในเขตอำเภอกันทรวิชัยลายผ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของกันทรวิชัยนั่นคือลายดอกผักติ้ว
จ้ะเป็นลายดอกผักติ้ว
ก็เลยให้ เอาตรงนี้ละความเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเฮานี่คือรักษาไว้
จ้ะ
บ่เฮ็ดลายอื่นเลยแม่นบ่ครับ
ลายอื่นก็บ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่า ลายอื่นนี่เขาเจ้าว่ามันเป็นลายตลาดลายทั่วไปกลุ่มใดเฮ็ดก็ได้จังซี้นะ
อื ม ครับ
คันที่เขาเจ้าอยากได้ลายดอกผักติ้วก็คือตรงมากลุ่มทอผ้าโนนสะแบงเลย
อืมลายดอกผักติ้ว
จ้ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิให้ป้า
นี่บ่ลายดอกผักติ้วตำอยู่นี่
นี่ลายดอกผักติ้ว
ครับเดี๋ยวจักหน่อยสิให้ป้าไปเบิ่งว่าลายดอกผักติ้ว เป็นลวดลายแบบใดสีงามส่ำใดแล้วก็มีขั้นตอนวิธีการเฮ็ดแบบใดมื้อนี้ขออนุญาตให้ป้าเป็นผู้แนะนำ
จ้ะ
เพื่อช่วงนี้หมอลำตกงาน หาสิเอาผู้เฒ่ามาฝากเฮ็ดงานนำมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งอยู่เดี๋ยวนี้
จ้า จ้า
มันกำลังเว้ายาก
<laughs> เดี๋ยวจะให้มาทอผ้านำ
แม่นบ่
จ้า
<laughs> มื้อนี้เราก็มานำเฮาอยู่เราสิเป็นหน้ายากๆดอก มา
เป็นจังจะสินายากแท้
อัน เราสิอยากตำหูคือใดบ่มาเห็นเพิ่นเฮ็ดจังซี่ก็คือจากตำหู
ติ
เอาเดี๋ยวให้ป้าพาไปเบิ่ง ไป แนะนำสมาชิกตายายแม่ป้าที่เพิ่นกำลังนั่งประจำ
จ้า
ตำแหน่งประจำหน้าที่อยู่ว่าเพิ่นแต่ละคนชื่อว่าจังใดล่ะก็มีหน้าที่เฮ็ดหยังแหน่นะครับ
จ้า
ไปครับเริ่มต้นจากนี้เนาะ
ต้องมัดซะก่อน
เริ่มจากมัดจ้ะ
นี่
อันนี้คือเป็นการมัดหมี่
มันมีอันนี้คือฝ้ายแม่นบ่ครับ
จ้ะ
นี่คือเฮาได้ฝ้ายดิบมา
ค่ะ
ฝ้ายดิบมานะครับกับมามัดลวดลาย
มามัด ลวดลาย อันนี้เป็นแม่สมจิต ชัยคัง
แม่สมจิตชัยคลั่งนะครับอันนี้ก็เป็นผมก็เอิ้นแม่
คือมัดหมี่
<laughs> เป็นลูกพี่กับลูกน้องกับแม่อยู่เฮือนครับนี่อันนี้ก็เป็นนี่แม่นบ่ครับลายดอกพัดติว
นี่เป็นลายดอกผักติ้ว
ผมงง มัดจังซี่ แล้วไปย้อม แล้วเอาไปเฮ็ดเป็นผืนเนี่ยมันจังไดจังกลับมาเป็นอันลายได้ครับ
อันนี้มันสิขึ้นอยู่กับการ
หน้าผ้า
ค้น การค้นได้ก่อน
ครับ
ถ้าค้นได้บ่ถือแม่นมัดจังไดก็บ่ถือ
แม่นบ่ครับ
แม่น
เขาต้อง
ต้องค้นให้มันถือค้นได้ให้มันถือก่อน
ค้นได้ก่อน ครับ ขนาดผ้านี่อันนี้ก็คือเป็นขนาดของผ้าที่เขาสิทอออกมายามเวลามันสำเร็จแล้ว
จ้า จ้า
สิขนาดทอกัน
ถ้าท่อกัน
ครับ
เราต้องวัดก่อน วัดขนาดก่อนจังค้น ค้นพอค้นเฮาค้นได้แล้วเฮาก็จังมัด
ที่เห็นมัดอยู่นี่คือได้จักผืนครับ
ได้สองผืนอันนี้
ได้สองผืน
จ้ะ
แม
อันนี้สองผืน
่ ที่เห็นมัดอยู่นี่คือได้สองผืน
จ้ะ
แม่สมจิตใส่เวลามัด เนี่ยครับชุดเนี่ยที่สีทอได้สองผืนนี่ใส่เวลาโดนปานใดครับ
มือหนึ่ง
มือหนึ่งพี่น้องครับขั้นตอนของการมัดเมิดมือจังสิได้สองผืน แม่นบ่ครับ
จ้ะ
เฉพาะมัด
เฉพาะมัดเด้ครับ
มัด
บ่ได้เกี่ยวกับอันอื่น
บ่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่น
บ่ได้เกี่ยวกับคนแม่นบ่
บ่
คนมาก่อนแล้ว
คนนี่ต่างหากเฉพาะมัดนี่คือแยกออกเป็นมัด
คนมาก่อนแล้ว
มือหนึ่งได้สองผืน
มัดแต่พี่ฮอดพี่แล้วได้สองผืน
ครับอันนี้คือมีการวัดบ่ครับมีการวัดหรือกาเอาเลย
วัด วัดอยู่
วัด
ถ้าบ่วัดมันดอกมันสิบ่ตรงกันดอกมันสิบ่ได้ระดับเดียวกันต้องวัดก่อน
แต่ว่าเฮานางเบิ่งเห็นเพิ่นบ่วัดจักเที่ยเพราะว่าความชำนาญ
แม่นบ่
บ่วัดแล้ว
แม่นชำนาญ
โอ้แต้มไว้แล้ว
วัดแล้ว แต้มไว้แล้ว
อ๋อแต้มไว้แล้ว
แต้มไว้แล้ว
อ๋อ
ครับ คันตาบ่ดีนี่เฮ็ดบ่ได้เด้เนาะนี่ ยายบึงเป็นได้เฮ็ดได้บ่
บ
เฮ็ดได้
่
นี่บุญว่าตาดีอยู่
เฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮ็ดไปก็สิเป็นคนใจร้อนแหม
ครับ
เฮ็ดไปก็อื้อน้ออื้อน้อเอาไปเอามาก็สิได้ถิ้มซื่อๆ
อันนี้คันมัดบ่แน่นก็บ่เป็นลายอีกแม่นบ่ครับป้า
จ้าบ่เป็นสามารถบ่แน่นบ่เป็นเพราะว่ามันสิเฮาไปเด้อเฮาไปย้อมมันสิเข้ากินหมด
โอ้น้ำสีสิเข้าไปในหั้น
กินหมดน้ำสีเข้าไปในหั่น
ต้องมัดให้มันแน่น
ใส่เข้าไปในหั่น
ครับ ใส่เชือกฟาง นะครับ ผมงงเบิ่งจังได๋ก็งง เบิ่งจังได๋ก็งงพอเวลาไปเปรียบเทียบใส่ผ้าป้า เอาผ้ามาเปรียบเทียบเบิ่ง
จ้า
ครับเอาผ้ามาเปรียบเทียบเบิ่งว่านี่แหละการมัดแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของลายดอกผักติ๋วนี่คือเป็นผู้ออกแบบลายนะครับมัดมี เดี๋ยวเอาผ้ามาเปรียบเทียบเบิ่งว่าหลังจากที่ทอมาแล้วมันสิออกมาในรูปแบบใด
นี่มันสิเป็นรูปแบบ
นี่ครับนี่คือผ้าลายดอกผักติ๋วครับ นี่เป็นผ้าถุงมันบ่ครับป้าเป็นผ้าถุง
จ้านี่เป็นผ้าถุง
เบิ่งจังได๋ก็งง
นี่มันขายนี่คือมันสิอยู่ประมาณความยาวเมตรหนึ่ง
ครับ
ความกว้าง2 เมตร
ความกว้าง2 เมตรนี่คือผ้าถุง1ผืน
จ้า
ครับ อันนี้คือ4 เมตรเป็นบ่ครับที่มัดอยู่นี่
จ้า4 เมตร
สิเป็น2ผืน พี่น้องครับเบิ่งครับ มันสิเป็นลายออกมาได้จังใดนี่เอา <laughs>
เวลานี่เฮาอันตัวนี้กับตัวนี้สิมากบกัน
ตัวนี้มันก็สิอยู่ตัวนี้
แม่นบ่ครับ
นี่สิกบกัน
ตัวนี้มันก็สิอยู่ตัวนี้
อันนี้สิกบเป็นประมาณว่าครึ่งหนึ่งสิแม่นบ่ครับป้า
จ้าจ้านี่
แม่น
เวลาตัวนี้กับตัวนี้สิประกบกันก็สิเป็นดอกตัวนี้
อ๋อ ครับ
ดอกตัวนี้ก็สิเป็นตัวนี้
ต้องเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องศึกษาพอสมควรจึงสิเฮ็ดได้
จ้าต้องเชี่ยวชาญ
อันนี้อันผสมกับอันไหมกับด้ายแม่นบ่นี่
ผมบอกไว้เลย
ไหมกับได้
แม่นครับไหม
ปนกัน
ไหมกับได้
อันนี้ เขาเอิ้นทางต่ำแม่นบ่ครับนี่
อันนี้เขาเอิ้นทางต่ำ
ทางต่ำตัวสิเป็นลายนี่คือทางต่ำนี่เป็นฝ้าย 100% เลย
จ้า
ครับเป็นฝ้าย 100% สิเป็นทางต่ำไหมนี่คือทาง
ไหมก็สิเป็นทางต่ำสิมาหลองใส่กันกับ
โอ
หลองใส่กันกั้บมี
ครับมาผสมกัน
มาผสมกันเวลาตำจ้า
ไปพร้อมๆกันเลย ครับครับผมอันนี้คือขั้นตอนของการ
มัดมี
มัดหมี่ครับนี่เป็น จุดเริ่มต้นของลวดลายต่างๆนะครับคันเฮาอยากเฮ็ดลายอื่นเฮาก็ออกแบบไปแล้วก็มัดแบบนี้ได้คือกัน
จ้ามาแบบนี้คือกัน
นะครับขอบคุณครับเฮาไปเบิ่งการทอซะก่อนเดี๋ยวจังมาไปเบิ่งว่า
คล้ายๆตัวอะไรจัก
สินค้าเฮามีแบบใดแน่ออกมา
มันสมควรกับนั่นบ่
แม่นครับต้อง
สมควรกับเฮ็ดยากบ่
ครับ ครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตำครับผม